สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผม WhitePhantoM นะครับ เรา มาพบกันในเกม Resident Evil 7 นะครับ Beginning Hour นะครับ เป็นตัว demo นะครับ ก็คือ มันเป็นตัว demo ล่าสุดนะครับที่ได้ออกมานะ ซึ่งออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เกมตัวเต็มเนี่ยจะออกวันที่ 24 มกราคมปีนี้นะครับ ที่กำลังจะถึงนี้นะ ทีนี้ ผมก็เลยมาลองเล่นดูบ้างนะครับ หลังจากที่เห็นหลายๆคน หรือ caster หลายๆท่านได้ลองเล่นกันไปแล้วนะครับ ก็สนุกนะ น่าตื่นเต้นลุ้นระทึกดีมากครับ อันนี้ผมก็ลองบ้าง แต่อันนี้ต้องสารภาพก่อนนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งครับ จบแบบ bad ending เลยนะ จบแบบไอ้ที่เป็น demo อันแรกเลยนะครับ แล้วตอนอัดเนี่ยดัน เลือกหัวข้อผิดมั้งของโปรแกรมอัดนะครับ ก็เลยทำให้ภาพไม่ขึ้นนะครับ มีแต่เสียงนะ ผมก็เลยมาลองอีกรอบ ทีนี้จะลองจบอีกแบบให้ได้ครับ อาจจะเล่นแบบ speedrun นิดนึงนะครับนะ และเพื่อนๆหลายๆคนก็ ดูคิดซะว่าดูแก้ขัดครับก่อนตัวจริงจะมานะครับ ผมเคยเล่นแค่ถึงภาค 4 นะ จริงๆต้องบอกว่า เล่นจบแค่ภาค 4 นะครับ ภาคอื่นเนี่ยเคยเล่นมาหมดแล้วก็จริง แต่ว่าเล่นไม่จบนะครับ เนื่องจาก อาจจะหมดความอดทนก่อน <laughs> หรือยังไงก็ตาม แต่มีภาค 4 ที่เล่นเป็นของ V นะครับ เครื่อง V นะ อันนั้นเล่นได้จนจบนะครับ อันนี้เนื้อเรื่องหลายๆอย่าง เห็นเขาบอกว่ามันก็เหมือนเป็นโลกคู่ขนานหรือยังไงนะครับ คืออยู่ในโลกเดียวกันกับ Resident Evil อื่นๆนะ แต่ว่าตัวเอกเนี่ยจะเป็นแบบไม่ใช่แบบคนเหนือมนุษย์เหมือนภาคอื่นนะครับ <laughs> ภาคอื่นนี่ตัวพระเอกนี่จะเก่งแบบเกินคนมากๆนะ อันนี้จะเป็นแบบคนธรรมดานะครับ ที่ต้องเอาตัวรอดนะ ในเกี่ยวกับการเผชิญกับพวกซอมบี้ แต่หลายๆ ครั้งผมก็คิดว่ามันเหมือนผีมากกว่านะครับ เพราะว่า มันผุบโผล่ได้แบบว่า เหมือนไม่ใช่คนนะเหมือนมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับ เหมือนมันเป็นอะไรที่แบบ จะบอกว่ามันหายตัวได้เหรอ ก็แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีมันอาจจะแบบมีการพรางตัวนะครับ พวกซอมบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบไวรัสมันพัฒนานะครับ ก็เลยอาจจะแบบพรางตัวแล้วก็แบบปุบโผล่ได้หรืออะไรนะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับปริศนามันยังไม่เคลียร์นะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะ ตัวเต็มเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ตัว demo นะ ภาพสวยงามครับ กินสเปคไม่เยอะนะ ของผมเนี่ยเป็น i7 รุ่นแรกๆนะครับนะ ก็ยังเล่นได้นะครับ การ์ดจอก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นสเปคเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจให้เรานะครับ ออกจากบ้านนะ รูปแบบง่ายๆที่เราดูก็ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่เราเปิดอะไรได้ไหม กด C เพื่อนั่งนะครับนะ คลิกขวาคลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเกิด กด Space Bar จะเป็นการยกมือแบบนี้นะครับ ไม่รู้การยกมือแบบนี้มีความหมายยังไงนะผมสงสัยมากเลยคือเกมทำไว้ทำไม แต่ คือจะให้เราป้องกันอะไรได้เหรอมันมีซอมบี้วิ่งเข้ามากัดเราเหรออันนี้ I shall dash them against the stone นะครับ แปลว่าอะไรวะ ประมาณว่าเราจะให้พวกมันได้พบกับก้อนหินอย่างนี้เหรอหรือเราจะขว้างอะไรใส่มันด้วยก้อนหิน ฉันจะจัดการขว้างมันใส่ก้อน <laughs> ช่างมันเถอะครับ นะแต่มันเป็นคำที่ไม่ค่อยดีแล้วกันผมว่านะ สื่อถึงความรุนแรงแน่นอน อันนี้คงไม่ได้ต้องสนใจอะไรมากนะครับอันนี้คลิปวิดีโอเดี๋ยวเราก็ต้องมาเจอกันนะอันนี้ก็จะมีเปียโนเนี่ยทุกครั้งที่เรากดเราเข้าใกล้แล้วกด F ใส่มันนะฝามันจะปิดลงมาทีนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับมันเลย อันนี้เราต้องตามหาฟิลนะครับ แต่ผมรอบที่แล้วที่ผมเล่นนะผมได้มือหุ่นนะ เป็นมือหุ่นที่เอามาประกอบกับนิ้วนะครับแต่ไม่เห็นมันเอาไปใช้ทำอะไรได้ผมก็เลยงง อ้าว อ๋อโหต้องเข้าให้ประชิดมากนะครับไม่งั้นกด มันจะกดอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ผมจำได้นะครับว่ามันจะมีฟิลอยู่ตรงนี้ นี่ครับเราจะได้ฟิลจากตรงนี้ไป แต่นะครับน่าจะแปลว่าห้องใต้หลังคาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมอยากรู้จริงว่าทำไมเราลงไม่ได้นะ อาจจะเพราะว่าถ้ามันลงได้ในเรื่องมันจะกว้างไปอีกนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ผู้เล่น รู้สึกลำบากนิดนึงโอเค เมาส์มันช้าๆนะมันปรับความเร็วเมาส์ไม่ได้อะผมไม่ค่อยชอบเลย ในบ้านนี่จะมีเสียงอย่างอื่นตลอดนะครับ มีเฉาก๊วยมาขายหน้าบ้านผมด้วย นี้เราก็จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ ก็คงไม่มีอะไรแตกต่างจากการเล่นก่อนหน้านี้นะครับ นะส่วนเรื่องตกกระจายคงจะไม่ค่อยมีแล้วล่ะสำหรับผมนะ นี่ก็คือนิ้วนะครับไอ้ dummy finger ที่ผมยังงงอยู่ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรนะ อยากรู้เหมือนกัน มีเสียงนู่นเสียงนี่เต็มไปหมดครับ แม้แต่หุ่นนะก็ยังทำให้เรางงว่า มันจะโผล่มาจากไหนนะครับ อ้าวหุ่นไม่มาแล้ว ปกติมันต้องมีหุ่นโผล่ด้วยนะ ช่างมันครับช่างมัน บางทีเปิดมาเจอหุ่นก็ขนลุกนิดๆนะมัน หลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนผมนะเวลาเจอไอ้พวกหุ่นแฟชั่นตั้งโชว์ที่มันเป็นรูปคนอย่างเงี้ย เวลามองมันทีไรแล้วจะขนลุกนะครับเหมือนมันเป็นแบบ อะไรที่ไม่มีชีวิตจิตใจนะ โอเคอันนี้ก็เป็นรูปธรรมดานะครับข้างหลังจะมีขึ้นเป็นคำพูดอยู่นะว่า พวกมันกำลังมองเราจาก เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นใช่ไหมนะครับเป็นประโยคคำถามนะซึ่งไอคนถ่ายรูปเนี่ยก็น่าจะเป็นคนเขียนเอาไว้นะครับ คำถามก็คือมันจะเขียนเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นกุญแจ basement นะครับ เป็นกุญแจที่ไปไขห้องลูกกรงนะที่จะโผล่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องที่เราจะไว้หนีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมมาไม่ถึงนะครับรอบที่แล้ว ดันไปโดนในตัวผีหรือซอมบี้หรือตัวอะไรสักอย่างนะเหมือน hunter มากกว่ามั้ง ใครที่นี่มาจะรู้จักดีนะครับ hunter นี่เป็นมือของไอ้เจ้าตุ๊กตาครับ เนี่ย แต่มันเอาไปผสมอะไรกันยังไงผมงงมากเลย มัน combine กันยังไงวะ ต้องกดไงวะเดี๋ยวนะ คลิกซ้าย combine โดยการ เลือกอย่างนี้ครับแล้วก็เลือกอันนี้แล้วก็ ผสมกันน่ะแค่นั้นนะครับ แต่อันนี้เหมือนกับว่ามันยังขาดชิ้นส่วนไปอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งมันคืออะไรผมก็ไม่รู้ แต่มันคงต้องเอาไปใช้ทำอะไรได้ผมว่า อันนี้เป็นข้อความนะครับ แปลกนะปกติเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะต้องมีเสียงเด็กหัวเราะนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีเสียงเด็กหัวเราะแฮะ เสียงเด็กหัวเราะหายไปนะครับ อันนี้เป็นประตูนะทำอะไรไม่ได้นะเปิดก็ไม่ได้ ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวที่เหลือเราก็มาเอาอ๋อผมจำได้มันจะเจออะไรอยู่ตรงนี้นะนี่ กระสุนนะครับ1อัน ซึ่งกระสุนจะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับขอยกหูโทรศัพท์อีกทีดิ ก็เป็นสัญญาณขาดเหมือนเดิมครับ มันสายไม่ว่างนะไม่ใช่สัญญาณขาด นี่น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันมีแบบทะลุไปได้ไหมไอ้พวกห้องพวกนี้ผมอยากรู้จริงๆเลย เกมมีฉากจบหลายแบบนะมี ทุกการกระทำของเราและการเลือกนะครับจะมีผลนะครับ มันเลยทำให้เกมนี้น่าสนใจนะไอ้ตุ๊กตาตรงนี้ก็ไม่โผล่มานะครับเนี่ยปกติเวลาเราเดินไปนะแล้วเราเดินกลับมานะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมีตุ๊กตามาวางให้เราสะดุ้งนะครับ อันนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ไม่มีหรือเป็นเพราะผมไม่ไปกดเปียโนก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ให้เปียโนฝามันตกลงมาไง มันก็เลยไม่มีอะไร อันนี้เราจะเดินไปห้องนี้ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้รีบเลยครับ มาแบบล่าท้าผีเลยไม่กลัวละ คือเจออะไรไปหมดแล้วนะก็เลยไม่ค่อยกลัวถ้าจะต้องเจออีกรอบ ยกเว้นในช็อตที่เป็นตอนใน footage นะครับแล้ว กดสวิงหัวกลับไปที่แบบนี้กด X ครับแล้วหันกลับไปเร็วๆนะ ไอการเล่นแล้วกด X เนี่ยผมว่าต้องมีผลนะมีผลแบบการให้เราเจอช็อต สะดุ้งนะครับ มันต้องมีเดี๋ยวคอยดู เพราะอย่างไอตรงใน footage แล้วเรากด X ถ้าเรากด X หันกลับไปเร็วๆครับอย่างเงี้ย เราจะเห็นเป็นผู้หญิงห้อยหัวลงมานะแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาเรานะครับ เนี่ยไอห้องเนี้ยแต่ตอนนี้เราจะยังเข้าไม่ได้นะมันล็อกเอาไว้มันต้องรอให้ เรา เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไง เราจะต้องผ่านไปก่อนนะ อ้าวไขได้ซะงั้น <coughs> คือรอบก่อนหน้านี้ผมไขไม่ได้นะไอ้ตรงเนี้ย ผมจะไปดีไหมอ่ะ คือ แล้วถ้าเราไปเนี่ย โดยที่รอบที่แล้วผมลงมาตอนมีขวานนะครับแต่รอบนี้ยังไม่มี ทีนี้ คำถามคือถ้าเราไม่มีอ่ะเราจะรอดไหม คือถ้าเข้าไปในประตูนี้นะครับเราจะพบกับ เนี่ยมันมีเสียงอยู่นะมันเป็นเหมือน hunter นะครับแล้วก็จะมีตาแก่มาขังเราไว้นะทีนี้ผมลองอีกแบบแล้วกันผมไม่ไปแล้ว คือเราไม่มี คือขวานเนี่ยเหมือนจะต้องใช้ตอนพังประตูหรือเปล่าหรือไม่จำเป็นก็ได้นะแต่ผมไม่เสี่ยงนะครับส่วนไอ้ lockpick เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะเอาไปทำอะไร อ๋อแต่ lockpick เนี่ยมันสามารถ <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยว lockpick มันเอามาไขได้เลยมั้งเนี่ยใช่ไหม อันนี้คือการใช้ lockpick ไขนะครับ อันนี้เราอาจจะไขได้โดยไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะคือสามารถเหมือนไขได้โดยไม่ต้องใช้ ไอ้นี่เลยก็ได้อะ ไม่ต้องเข้าไปใน footage ก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วตรงเนี้ยเราจะต้องเอาเป็น lockpick เหมือนกันแต่ว่าไอ้ lockpick เนี่ยเราจะได้จากตรงนี้นะครับที่อยู่ในคลิป footage นะเนี่ยเป็นเหมือนในอดีตนะครับแล้วเราก็จะเอา footage เนี่ยมาไข ตรงนี้นะในคลิปในช่วงเวลาของ footage อยู่นะ แล้วพอเรากลับมาโลกปัจจุบันมันจะเปิดได้นะครับแต่ตอนนี้มันจะเปิดไม่ได้แต่ผมมีแล้วอะอีกอันนึงนี้ผมลองไขเลยนะ ไม่ต้องไปถึง footage ก็ได้นะไม่เข้าไปตรงช่องวิดีโอเลย นี่เราได้ขวานเหมือนกันครับ แสดงว่า มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งได้นะคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นไปเจอวิดีโอก็ได้นะครับวิดีโอจะอยู่ในกล่องไออันนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เอ๊ะ ปกติประตูนี้มันก็เปิดอยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะไม่เก็บนะครับ ถ้าอย่างนั้นลองไม่เก็บนะเดี๋ยวจะลอง ลงไปเลยครับลงไปเจอกับไอ้เจ้า hunter ตัวนั้นเลย คราวที่แล้วโดนมันกัดไปทีนะรอบนี้ก็น่าจะโดนมั้ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มีเรื่องคาใจนิดนึง จำได้ว่ามันมีอะไรอยู่นะ เป็นกระสุน3นัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแค่นี้ครับมีแค่นี้ งั้นเดี๋ยวก็จะลงไปเลย อาจจะเป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับไม่รู้ว่า เราจะผ่านไปได้ไหม มีหลายอย่างก็งงๆดีนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะลงไปไม่ได้นะครับก็กลายเป็นว่ามันไขได้แล้วก็ลงไปได้เลยนะ ปกติมันมีเก้าอี้อันนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้สนใจนะครับเลยไม่รู้ว่ามันมีเก้าอี้อันนี้ด้วย อันนี้เราจะไปเอาเป็นวาล์วนะครับเป็นวาล์วที่สำหรับ เปิดไอ้น้ำที่อยู่ในห้องน้ำนะครับนะเอามาไขนะ ทีนี้ผมงงอย่างหนึ่งว่า แล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปก่อน ประตูจะเป็นการดันอย่างนี้นะครับเราจะพบกับศพนะเราจะต้องกด F เพื่อเอาศพไปกระแทกไอ้เจ้า เอา <laughs> คือประตูมันปิดเองนะ ผมตกกระจายนะเขาเลยพุ่งออกไปฟันเลยนะ โอ้ยโดนจนได้ครับ โอ้โหมันตกกระเด็นอย่างนี้เลยเหรอ ต้องออกมาจากห้องนะครับต้องออกมาจากห้องแล้วไอ้เจ้านี่มันจะตายนะครับ เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนปุ๋ยเละๆไปนะดันโดนไปทีนึงครับ อุตส่าห์คิดว่าจะไม่โดนแล้วนะเสียดายมาก ไม่รู้ว่ากลับมาเก็บแล้วมันจะยังมาอีกหรือเปล่านะ มาก็ตกใจนะเนี่ย เฮ้ยมาอีกอะโอ้โห คือทุกครั้งที่มา โอ้โหแสดงว่าเราเข้าห้องมันก็มาตลอดนะครับ โดนจนได้โอ้โหขนลุกเลยเจอที ทีนี้นะผมจะเอาปืนมาจะมีประโยชน์ไหมเนี่ย อ๋อจริงๆอ่ะผมน่าจะเก็บแค่ไอ้นั่นเนาะแล้วก็กลับมาเอาปืนก่อน แล้วค่อยลงไปยิงมันนะครับเวลาเจอมันแล้วเราจะได้รู้ว่า ยิงมันแล้วมันจะตายไหมนะ แต่อันนี้พอโดนโจมตีแล้วเราก็จะติดเชื้อนะครับน่าจะเป็นการจบแบบติดเชื้อนะ มีเลือดด้วยนะครับที่แขน รายละเอียดดีนะครับสมจริงมาก ผมลืมอ่ะโอ้โหเสียดายมากเลย แต่ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวผมขอเอาปืนลงไปยิงมันดูนะครับคืออยากรู้ว่าเราใช้ปืนยิงอ่ะฆ่ามันได้ไหมนะ หลายๆคนต้องคิดเหมือนผมอ่ะว่า ไม่งั้นปืนจะมาทำอะไรใช่ไหม มันต้องยิงได้นะเดี๋ยวเราจะลองเอามายิงไอ้เจ้า ไอ้ตัวนั้นแหละ เนื่องจาก มันเหมือน เท่าที่เห็นนะครับไอ้เจ้าซอมบี้หรือ hunter หรืออะไรสักอย่าง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่แค่ในห้องนี้นะครับพอเราจะออกมาเนี่ยมันจะละลายไปนะ พอประตูปิดปุ๊บมันจะโผล่มานะ อ้าว มาจากไหนวะ ยังไม่มา เมื่อกี้มีศพแตกกระจุยไปอันนึงนะเพราะว่าไอ้เจ้า hunter มันตกมานะครับ อารมณ์ไปไหนปะ ผมลองเดินมาอีกรอบแล้วกัน ในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอ้า คือพอมีปืนไม่โผล่มาซะงั้นโอ้โหเชื่อเลยอ่ะ ผมรู้ว่าอยู่แบบนี้เขาทรมานนะ เลยจัดให้ เอ้า คือมันไม่มาแล้วนะครับ คือพอเราเอา เหมือนกับว่ามันคงตั้งเป็นเงื่อนไขเอาไว้มั้งเมื่อเราเก็บกุญแจแล้วก็จะไม่มีอะไรโผล่มาแล้วนะ พลาดซะแล้ว รู้งี้เมื่อกี้คงต้องลองตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ ว่า เราได้ไอ้เป็นไอ้นั่นมาแล้วอ่ะไอ้ตัวหมุนวาล์วนะครับเราก็ควรที่จะออกไปเลยนะ โอเคครับไม่มีละงั้นก็ไปครับ ตกใจนึกว่าประตูติดอีกรอบ เสียดายโอ้โหผมไม่น่าโดนโจมตีเลย มันต้องกด F นะครับในการพังประตูนะเมื่อกี้ผมเอาขวานไปฟันเลยเสียเวลานะครับทำให้เหมือนโดนโจมตีไปด้วยนะอันนี้เดี๋ยวพอเราเดินออกประตูจะขึ้นมือเหมือนเราติดเชื้อนะครับนี่แบบนี้ แสดงว่าเราก็จะไม่รอดไปจากบ้านหลังนี้นะครับเพราะติดเชื้อแล้ว โอ้ย โอ้ยตกใจ อ้าวไม่ใช่เสียงของเรานะครับเป็นเสียงของคนอื่นนะ แสดงว่าผมว่านะไอ้พวกตาลุงไอ้พวกครอบครัวนั้นน่ะมันก็น่าที่จะเป็นเหมือนกับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในห้องใต้ดินนะครับคือเหมือนกับ มันผุดขึ้นมาเป็นเหมือนน้ำก่อตัวขึ้นมาได้จากอากาศเลยนะ ทุกครั้งที่เราเดินมาก็จะเป็นหนักขึ้นนะครับ พังไม่ได้นะไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้ โอ้โหมือเรานี่กลายเป็นผีไปแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในฟุตเทจด้วยซ้ำนะ ก็สามารถที่จะไปแบบไอ้นี่ได้นะครับ อันนี้ผมกดอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ไหม เราสามารถบังแสงแดดอะไรเราเองได้ไม่มีประโยชน์นะ ไปดีกว่าครับลองดูว่าขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง โอ้ถ้าติดเชื้อแล้วถ้าจะขึ้นไม่ไหว อ๋อ น็อกไปเลยครับสลบ ไม่รู้ในเกมจะมีพวกแอนตี้ไวรัสให้เราหรือเปล่านะ ถ้าเราโดนมันโจมตีทีเดียวแล้วเราเป็นแบบนี้นี่ ทั้งเกมเราจะต้องไม่โดนมันโจมตีเหรอครับ
Boy, you are nothing. Just a man without a family.
อันนี้มันไม่ได้ต่อยเรานะมันแค่มาเอามือจับแล้วก็น่าจะลากไปนะครับ การจบแบบติดเชื้อนะครับ เกมน่าสนใจนะครับใครที่ ผมเชื่อแหละว่าใครๆก็คงอยากที่จะเล่นนะ มีโอกาสต้องเล่นแน่นอนนะครับเกมนี้ ออกวันที่ 27 มกรานะครับที่จะถึงนี้นะ ถ้าผมมีบุญได้เล่นก็จะมานั่งเล่นให้มันจบเหมือนกันนะครับเป็นเกมหนึ่งที่ต้องลองนะสำหรับคนที่ชอบ แนว Survivor Zombie สยองขวัญนะครับระทึก ใช้ได้เลยแล้วมีการจบได้หลายรูปแบบนะครับ เกมนี้น่าสนใจมาก โอเคยังไงเดี๋ยวขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี้ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ